นะ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ วันนี้อยู่กับน้องชีวาและพ่อนายนะครับ วันนี้พ่อนายกับน้องชีวาจะพาไปเล่นเกม
ทาซาน
<laughs> โอเค ไปเริ่มด่านที่หนึ่งกันก่อนนะครับ เดี๋ยวพ่อนายเล่นให้น้องชีวาดูก่อนนะ น้องชีวาดูเฉยๆนะ
เรา ก็
มาแล้วเห็นไหมปีนกำแพง Welcome to
กระโดด เนี่ ยอีกตัวนึง
the jungle
สีเหลืองมันก็กระโดด
โอเค เนี่ยตัวทาซานมันเป็นเด็ก ที่อยู่ในป่านะครับ
เด็กป่า
ใช่แล้ว แล้วเขาก็
เขาชื่อว่า
เขาชื่อว่าทาซาน เขาเป็นลูกกำพร้าแล้วเขาอยู่กับ
เขาเป็นลูกดื้อมากเขาเป็นลูกดื้อมาก
<laughs> เนี่ย ถ้าเรากระโดดกดเอาสัญลักษณ์เนี่ยเขาจะมีเพื่อนเป็นลิงวิ่งออกมานะเห็นไหม
Bananas are sure good eating.
<laughs> นะแล้วเขาก็จะมาอธิบายว่าเราต้องทำยังไง
พ่อนายคะอันไหนเดินอ่ะ
นี่ไงเดินเดินนี่เดินเดินเดิน ตานี้ดูพ่อเล่นก่อนนะ เดี๋ยวพ่อจะให้หนูเล่นนะ โอเคดูไปนะ ดูไป กระโดดข้ามเลยนี่นี่ตัวนี้มันเป็นเหวกระโดด
กระโดด โดด
กระโดดข้ามไปแล้ว เฮ้ย อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
อยาก
อันนี้ตัวอะไร แรคคูนไหม
แมว
แมว <laughs> โยนก้อนหินใส่ทึดทึดทึดอันนี้เป็นส้มนะ เวลานี่เห็นไหมเลือด เอาทำไมเลือดเราลดอ่ะ หรือว่ามันเป็นยาพิษ ลิง โยนก้อนหินใส่ลิง โป๊ะ โป๊ะหัวแตกคือครับ โอ้ยนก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 จิกตูด <laughs> แล้วนี่เขาให้เก็บเหรียญนะ
เอา
เหรียญคือคะแนนนะครับ ต้องเก็บเหรียญนะ
เก็บไปเลยนะคะ
โอ้ยตัวอะไร ครับชื่อว่าตัวอะไรอ่ะเนี่ยตัวเล็กๆอ่ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมีตัวอะไรมันวิ่งเนี่ยเราห้ามโดนนะ
แมว
แมวป่าใช่ไหมถ้าเราโดนพลังเราก็จะลด นี่กด
แล้วก็เราก็จะตายถ้าเราไม่ว่า
ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ
See this here butterfly?
เนี่ยตัวที่มันบินบิน เนี่ย
You get into trouble and
ผีเสื้อบอก
<laughs> ผีเสื้อ เกมทาซานมีสัตว์เยอะแยะเอ้ยตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรรู้ไหม ตัวนิ่มหรือเปล่าเนี่ย
ตัวนิ่ม
แล้วก็กระโดดมา เก็บเหรียญนะครับ นี่เลือดเรามีสีแดงใช่ไหมแสดงว่าเราบาดเจ็บเราต้องเก็บยานะครับ
เก็บ
หรือว่าเนี่ยเก็บกล้วยกระโดดเก็บกล้วยกึ๊บ
เราก็เก็บหุ้ย
เฮ้ย
เลือดหายไปแล้ว
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เนี่ยมันไต่ไต่
เฮ้ย จิ้งกา
<laughs> ใช่เหรอ <laughs> อีกา เอา
เอาไปเลยไปเลยไปเลย
เออ
ลูกแพะไปเลย
เอ้ย
ลูกแพะ
ลิง ลิงลิงลิงว่าไง
ปลาดิปลาดิ
ปลาปลาปลาเลย
ไปดิ
ไปต่อกระโดด ไปเลย โอ้ยลิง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 มา
ปลา ก็ปลาก่อนดิปลา
ต้องโยน โดด ปลาแล้วปลาแล้ว เออ
ปลา
แล้วก็
หายไปเลยค่ะ
ไปเก็บไอ้สัญลักษณ์ เนี่ยมันมีสัญลักษณ์ตัวทีนี่เขาบอกว่าให้เราเก็บเป็นคำว่าทาซาน
ไม่
นี่เก็บกล้วยด้วย โอเคแล้วเราก็กระโดดออกมาปึ๊บเกาะ
อุ้ยเกาะ เก็บ
เฮ้ย แบบเท่โหน่
แบบเท
เถาวัลย์ด้วย
เด็กอะไรไม่ใส่เสื้อ
<laughs> เขาเป็นคนป่าไงเขาใส่ผ้าเตี่ยว
ใส่กางเกงในด้วย
<laughs> เขาใส่ผ้าเตี่ยว เฮ้ยดูตัวนี้
ปาดิปาดิ
โยน เอ้ยตกลงไป
ครับกระโดด
โอเคกระโดดข้ามกระโดดข้ามเก็บเหรียญเก็บเหรียญเก็บเหรียญ เก็บเหรียญเก็บเหรียญเก็บกล้วยเก็บกล้วย
เก็บเหรียญ
โอ
ตรงนี้ก็มีเหรียญ้อ้าวทำไมไม่เก็บตัว
เดี๋ยว เนี่ย นี่กระโดดตรงนี้ก่อน
เก็บตรงนี้
โอเคใช่ไหมข้างล่างใช่ไหม ข้างล่าง
ข้างบนยังไม่เก็บเลย
โอเคเดี๋ยวกระโดดเข้าไปเดี๋ยวกระโดดเข้าไปอันนี้เก็บเลือดก่อน
ข้างบ
คึบเก็บเลือดก่อน
น ก็นายอ่ะเมื่อกี้เราเห็นตัว
โอเค นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวมันต้องขึ้นไปฝั่งนี้แล้วก็กระโดดไปอย่างนี้มันถึงจะเก็บข้างบนได้นี่ไง นี่ได้ตัวได้สไลด์ได้เอแล้วโอ้
หนูบอกแล้วพ่อไม่ได้
ก็มาแล้วนี่ไงเอากระโดดข้ามไปเลยนะมันนกมันจะโยนก้อนหินใส่เรา
กระโดดเลย กระโดดก็ปาไปดิ
ไม่ได้
ก็ปาคืนไปดิ
มันปาไม่ได้มันปานกไม่ได้อึ๊บ
กระโดดดิ
เดี๋ยวพึ่งมันมาลิงมาอยู่
ลิงปาได้ล่ะ
เอ้าโอ้ดู ไต่ต้นไม้ด้วยปีนต้นไม้ด้วย เฮ้ยได้อะไรอ่ะ ได้อะไรอ่ะ
กระโดดอีบเลย
กระโดดหยิบโอ้ได้มีดแทงแทง ไป เก็บเหรียญตึ๊ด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 
ไป
ด้านหลังมันจะมีตัวอักษรนั่นเพราะว่าแล้วทาคำว่าทาได้คำว่าทาแล้ว T A R ทา ต้องจะ
ข้างในก็มี
ใช่
พ่อเนยข้างในก็มี
เดี๋ยวสิคะนั่นลิงมา เขาต้องฟังคำอธิบายไปด้วยลูกใจเย็นๆนี่ลอดอุโมงค์ไม้ด้วย เดี๋ยวโยนก่อนไอ้นี่
นี่แน่ไปเลย
นี่เก็บด้วยอันนี้มันเป็นจิ๊กเหมือนจิ๊กซอว์เลยนะเขาให้เก็บครบเก็บให้ครบ4อันแล้วจะได้โบนัส
ไปเลยไปเลย
เอ้ย เก็บเหรียญด้วยเมื่อกี้เห็นลิงด้วย ป่าลิงก่อนเลยอันดับแรกเก็บนี่เก็บจิ๊กซอว์จิ๊กซอว์ได้2แล้ว ถ้าเราโบนัสพ่อนายจะให้น้องชีวาเล่น
ปลา
น้องชีวา
กระโดดเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวปลานี่
นี่
เก็บกล้วยเก็บกล้วยเดี๋ยวระวังนกหรือหมอบก่อนหมอบก่อน
ไปจ้า
นกมานกมา
มอ
หมอบหมอบหมอบ เอ้ย
ไป
อันนี้เดี๋ยวเอามีดแทง
อ้าว
นี่เรียบร้อย ดูนะกระโดดโฮฮิโฮลงไป
โอ้ย
โอ้ อ้าวอ้าวเลย
อ้าวปลาตีล่ะ
ลิงหลายแท้
อ้าว
ลิงหลายแท้
นี่ปลาสีม่วงก็ดี
ไอ้ ไอ้ ไอ้
เอามีดตีล่ะ ทำไมไม่เอามีด
ได้ตัว แซดแล้วทาซานวิ่งมีกวาง กวางวิ่งกระโดดกระโดดกระโดดขี่หลังกวางกระโดดเก็บเหรียญ
อ้าว
กระโดด ทำไงปลาลิงเกือบโดนลิง เดี๋ยว เอ้ย เฮ้ยลิงลิงลิงไปลิงลิงลิง เอาชูว่ะชูว่ะ เสร็จ ว่านายจัดการว้า แมว แมวจะมาวิ่งชนตกใจหมด ว้า มาอีกแล้ว วิ่ง มันมานี่มันมาจากไหนเนี่ย มันมาจากถ้ำมันหรือเปล่านะ
มันมา
น่ะเห็นไหม เฮ้ยลิงนั่นลิงมันกระโดดโยนโอ้เบิงจัดการดู โยนก้อนหินใส่หัวเฮาเลย
โยน
นี่โยนขึ้น
โยน
โยนขึ้นเลยโยนขึ้น เย้เฮ้ผ่านด่านเย้ เดี๋ยวนี่กดอันนั้นหรอกเดี๋ยวชีวามันจะมีรอบโบนัสนะครับจะให้น้องชีวาเล่นนะมันจะเป็น ลอยในน้ำเก็บเหรียญโอเคไหม ไปกันเลยโอเคนะผ่านด่านเอา
หนูยังไม่ได้
เดี๋ยวนี่หมุนตัวนี้นะเก็บเหรียญนะเขาจะให้เก็บเหรียญนะตัวนี้นะหมุนตัวนี้ก่อนเก็บเหรียญนี่ตัวนี้โอเคตัวแดงๆอ่ะ ไปเลยไปเก็บเหรียญนั่นเห็นไหมมาแล้วลอยใบบัวนะครับเป็นใบบัวใหญ่นะ เฮ้ยเก็บเหรียญ เฮ้ย
เจ็บมือนะ
เอาหมุนชนแมงปอเอาเก็บเหรียญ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 ได้อู้เก่งเก่งเก่งเก็บเหรียญทางนู้นเก่งเก่งเก็บเหรียญเก็บเหรียญ ระวังจระเข้ มีจระเข้ไหมโอ้โหจบเกมเดี๋ยวจะให้น้องชีวาเล่นเกมด่านต่อไปนะครับตอนนี้ผ่านด่านที่1 แล้ว
อยากรู้ว่าอยากรู้ว่า
<laughs> ตอนนี้เราผ่านด่านที่1แล้วนะคร
อยากัรู้ว่าอยากเล่นเกม
บ โอเค เดี๋ยวจะให้น้องชีวาเล่นเกมต่อแต่ว่าตอนนี้เราขอบคุณท่านผู้ชมแล้วก็ฝากกดก่อนฝาก
ละ กดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ให้น้องเจด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายคร
Thank you.
ั บ Thank you สวัสดีครับ